Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้ Feel Wisdom EP ห้าสิบแปด เสียงที่บอกทางไม่ได้ดัง แต่มันชัดในจักรวาลของการ Manifest เพราะจักรวาลไม่เคยตะโกนเรียกคุณ มันกระซิบเบาๆ ด้วยสัญญาณเล็กๆ ที่ถ้าคุณฟังออก ก็จะพาคุณไปถึงเส้นทางที่ใช่จริงๆ ลองนึกดูนะคะ เวลาที่ชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้น หลายครั้งมันไม่ได้เริ่มจากเหตุการณ์ใหญ่ ไม่ได้เริ่มจากใครสักคนมาตะโกนบอก หรือมีป้ายไฟชัดเจนอยู่บนท้องฟ้า แต่มันเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหมือนกระซิบเบาๆเท่านั้น บางทีเป็นเพียงคำพูดที่บังเอิญได้ยิน บางทีเป็นข้อความเล็กๆที่ผ่านเข้ามาในวันที่คุณไม่ทันตั้งใจ หรือแม้แต่การกระทำเล็กๆของใครบางคน ที่ในตอนนั้นดูไม่สำคัญเลย แต่ถ้าคุณหยุดฟังแล้วจริงๆ คุณจะรู้สึกว่าเสียงนี้แหละมันชัด แม้มันไม่ดัง แต่มันดังก้องในใจของคุณ จนคุณไม่สามารถเพิกเฉยได้ และนี่เองคือวิธีที่จักรวาลสื่อสารกับเรา จักรวาลไม่เคยตะโกนเรียก ไม่เคยเร่งเร้า แต่มันกระซิบด้วยสัญญาณเล็กๆ ถ้าคุณได้ยิน เส้นทาง Manifest ของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนทันที หลายครั้งสิ่งที่เราคิดว่าคำตอบของจักรวาลจริงๆแล้วมันเป็นเพียงเสียงดัง แล้วพวกเราสงสัยไหมคะ ความต่างระหว่างเสียงดังกับเสียงชัดมันเป็นอย่างไร เพราะหลายครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นคำตอบจากจักรวาล จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพียงแค่เสียงดังๆ เสียงดังมักมาจากความอยาก ความกลัว ความเร่งร้อนในใจของเราเอง มันฟังชัดในตอนแรก แต่จริงๆแล้วมันสั่นไหวไม่มั่นคง ในขณะที่เสียงชัดไม่ได้ดังเลย มันเงียบมากด้วยซ้ำ แต่ลึกข้างในคุณรู้ว่านี่แหละใช่ มันไม่เร่งไม่กดดัน แต่ทำให้คุณแน่นใจได้โดยไม่ต้องมีเหตุผลมากมาย ดูตัวอย่างเสียงดังกันค่ะ เช่น เวลาที่อยากได้เงินเยอะๆ พอเห็นโฆษณาลงทุนอะไร คุณก็รีบเชื่อ รีบทำ เพราะใจมันตะโกนว่า ฉันอยากได้เร็วๆ หรือตอนที่คุณอยากมีคู่ครองมากๆ เวลาใครเข้ามาก็ดูใช่ไปหมด เพราะเสียงดังในใจมันคือ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เสียงแบบนี้มันดังจริงค่ะ แต่มันไม่เคยชัด มันเต็มไปด้วยความกลัวที่ซ่อนอยู่ มาดูตัวอย่างเสียงที่ชัดกันค่ะ ใน EP ก่อนจำได้ไหมคะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าได้ยินน้องๆเขาคุยกันเรื่องสอบปริญญาเอก จริงๆแล้วเขาไม่ได้คุยกันเสียงดังเลยนะคะ แล้วที่สำคัญตอนนั้นกำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะตัวเองค่ะ ไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำแต่ตอนที่เขาคุยกันมันอาจจะมีคำบางคำที่ลอยเข้ามา แล้วมันก็ชัดมากๆในใจว่าฉันควรจะลองเปิดเส้นทางนี้ดู หรือในบางครั้งคุณอาจเดินผ่านร้านหนังสือ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งสะดุดตามากๆ คุณไม่ได้มองหามันเลย แต่พอเปิดอ่าน มันกลับตอบคำถามที่คุณติดอยู่พอดีค่ะ ทั้งสองเสียงนี้มันต่างกันตรงนี้ค่ะ เสียงดังมันมาจากความอยากหรือความกลัว มันผลักให้เรารีบ แล้วสุดท้ายมันก็พาออกนอกเส้นทางค่ะ แต่ถ้าเสียงที่ชัดมันจะมาจากวิญญาณต้นทางที่สอดรับกับจักรวาล มันเงียบแต่มั่นคง แล้วมันก็พาเข้าสู่เส้นทางที่ใช่ค่ะ ที่สำคัญค่ะ หลายคนเข้าใจว่า Manifest คือการขอสิ่งที่เราอยากได้ออกไป เหมือนเราส่งเสียงขึ้นไปบนฟ้า แล้วเราก็รอให้จักรวาลนั้นตอบสนอง แต่จริงๆแล้ว Manifest ไม่ได้มีแค่การขอ มันเป็นวงจรที่สมบูรณ์ค่ะ ตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง คุณส่งพลังออกไป นั่นคือการขอ ขั้นตอนที่สอง จักรวาลตอบกลับมา นั่นคือสัญญาณค่ะ และขั้นตอนที่สาม เมื่อคุณลงมือกับสิ่งที่ได้ยินหรือเห็น นี่คือการเคลื่อนไปบนเส้นทางใหม่ สิ่งที่หลายคนพลาดไปคือ ขั้นที่สองค่ะ หรือการฟัง เราพูด เราอธิษฐาน เราขอกันเก่งมากค่ะ แต่เราไม่เคยหยุดฟังเลยว่า จักรวาลกำลังตอบอะไรกลับมา จักรวาลไม่เคยตอบด้วยป้ายไฟใหญ่ๆ ไม่เคยประกาศเสียงดังว่าทางนี้แหละ มันคือเส้นทางของคุณ แต่จักรวาลจะตอบด้วยสัญญาณเล็กๆ ที่ถ้าใจเราวุ่นวาย เราจะมองข้ามไปทันที การฟังจักรวาลจึงไม่ใช่การฟังเสียงตะโกนภายนอก แต่มันคือการฟังเสียงเบาๆ ที่สะท้อนกับวิญญาณต้นทางของคุณ เสียงที่ไม่ได้เร่งร้อน ไม่ได้กดดัน แต่ทำให้คุณมั่นใจได้ทันทีว่านี่แหละใช่ และเมื่อคุณเริ่มฟังจริงๆ คุณจะรู้ว่า Manifest ไม่ได้เป็นการขอฝ่ายเดียว แต่มันคือบทสนทนาระหว่างคุณกับจักรวาล คุณพูดจักรวาลตอบ คุณฟัง เส้นทางชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนค่ะ แล้วทำไมการฟังถึงสำคัญ เพราะการ Manifest ไม่ใช่การพูดฝ่ายเดียวเหมือนตะโกนออกไปในความว่างเปล่า แต่มันคือบทสนทนาระหว่างคุณกับจักรวาล เมื่อคุณขอ คุณได้ปล่อยพลังออกไป และจักรวาลก็ตอบกลับด้วยสัญญาณในรูปแบบของเหตุการณ์ หรือคนที่เข้ามา ถ้าคุณเอาแต่ส่งเสียงขอ แต่ไม่เคยหยุดฟัง คุณก็จะพลาดคำตอบนั้นไป เหมือนการคุยโทรศัพท์ที่มีแต่คุณพูด ไม่เคยเว้นให้คู่สายนั้นตอบกลับมาเลยค่ะ ดังนั้นจำไว้นะคะ เสียงของจักรวาลไม่ดัง ไม่เร่ง ไม่โวยวาย มันเป็นเพียงเสียงกระซิบ แล้วถ้าใจของคุณเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากความกลัว ความอยาก ความเร่งรีบ คุณจะไม่ได้ยินเลย แต่ถ้าใจคุณนิ่งพอ ว่างพอ แล้วก็ซื่อสัตย์พอกับตัวเอง คุณจะเริ่มได้ยินว่านี่แหละคือสัญญาณ หลายครั้งเสียงนี้ไม่อธิบายด้วยเหตุผล แต่คุณจะรู้สึกมั่นคงทันที เหมือนมีบางอย่างในใจบอกว่า ทางนี้แหละมันใช่แล้ว มีสามวิธีฝึกฟังจักรวาลในชีวิตประจำวันที่จะมาแนะนำให้ค่ะ วิธีที่หนึ่ง หยุดก่อนตอบสนอง ทุกครั้งที่เราเจอเหตุการณ์หรือคำพูดที่สะกิดใจ ให้หยุดหายใจลึกๆ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ก่อนจะรีบตอบหรือปฏิเสธ ในช่วงว่างสั้นๆนี้ หลายครั้งเราจะสัมผัสได้ว่า สิ่งที่ได้ยินหรือได้เจอมันสะท้อนกับข้างในเราจริงไหม เทคนิคนี้จะช่วยให้เสียงของจักรวาลแยกออกจากเสียงของความเร่งร้อนได้ค่ะ วิธีที่สองค่ะ ลองจดบันทึกความบังเอิญ คุณลองหาสมุดเล็กๆ หรือโน้ตในมือถือไว้บันทึกเหตุการณ์ที่ดูบังเอิญ เช่น ได้ยินคำพูดซ้ำๆ เจอคนเดิมบ่อยๆ หรือหนังสือที่โผล่มาตรงใจ เมื่อคุณบันทึกต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นแพทเทิร์นว่าจักรวาลกำลังส่งอะไรซ้ำๆให้คุณอยู่ นี่คือการฝึกฟังเสียงที่ไม่ดังแต่ชัด ด้วยการเก็บร่องรอยไว้ค่ะ วิธีที่สามค่ะ ถามแล้วรอฟัง ทุกคืนก่อนนอนหรือทุกเช้าก่อนเริ่มวันก็ได้ค่ะ ลองตั้งคำถามเงียบๆกับจักรวาล เช่น วันนี้จักรวาลอยากให้ฉันเห็นอะไร หรือทางไหนคือสิ่งที่ใช่สำหรับฉันจริงๆ จากนั้นระหว่างวันให้เปิดใจฟังสัญญาณเล็กๆที่ตอบกลับมา อาจเป็นคำพูดจากคนใกล้ตัว เหตุการณ์เล็กๆ หรือความรู้สึกที่โผล่ขึ้นมาเฉยๆค่ะ จุดสำคัญคืออย่าเพิ่งรีบตีความ แค่เปิดใจฟังแล้วก็จดจำเท่านั้นเองค่ะ ทั้งสามวิธีนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนจากการพูดฝ่ายเดียวไปสู่การสนทนากับจักรวาลได้ค่ะ แล้วยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ เสียงที่เบาก็จะยิ่งชัดในใจของคุณมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เราลองมาแตะเรื่องของความแตกต่างของแต่ละสายพลังทั้งเจ็ดสายกันดูค่ะว่า เวลาที่ทั้งเจ็ดสายนั้นฟังสัญญาณจากจักรวาลมีความแตกต่างกันอย่างไร ลองดูทีละสายเลยนะคะ สายแรกค่ะ Cosmic Four จุดเด่นของสายนี้มักจะมองเห็นการเชื่อมโยงของเหตุการณ์เล็กๆได้ไว เหมือนต่อจิ๊กซอว์ในหัวทันที จุดท้าทายสำหรับสายนี้คือในบางครั้งอาจปล่อยไหลเกินไปจนไม่ตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ชัดเจนค่ะ ในส่วนของการฟังนั้นเป็นสายที่เหมาะกับการฟังหลายเสียงแล้วหาภาพรวมค่ะ สายถัดไปค่ะ Subconscious จุดเด่นของสายนี้คือการไวต่อความรู้สึกเล็กๆ เหมือนเสาอากาศรับคลื่นละเอียดจับไว้ได้ทันทีเลยค่ะ จุดท้าทายอาจสับสนว่าอันไหนคือเสียงจริง อันไหนคืออารมณ์แฝง การฟังของสายนี้ควรบันทึกความรู้สึกแรกเสมอ เพราะนั่นคือสัญญาณที่ชัดที่สุดค่ะ สายที่ สาม สาย Heart จุดเด่น ฟังจักรวาลผ่านความรู้สึกจริงในใจ อะไรที่ใช่จะรู้สึกอุ่น แน่น และเบาสบาย จุดท้าทายค่ะ อารมณ์ส่วนตัวมักเข้ามากวนได้ง่าย โดยเฉพาะตอนรักหรือกลัวเกินไป ในการฟังของสายนี้ค่ะ ใช้การสงบใจแล้วถามว่า สิ่งนี้เติมเต็มหัวใจจริงไหม สายถัดไปค่ะ Fortune จุดเด่น รับสัญญาณจากเหตุบังเอิญ และโอกาสแบบไม่ทันตั้งตัว เก่งในการเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะ แต่จุดท้าทายคือถ้าใจเร่งเกินไปมักจะพลาดจังหวะ หรือไปเกาะโชคแบบผิดๆค่ะ การฟังสำหรับสายนี้ เวลามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซ้ำๆ แม้ดูเหมือนบังเอิญ แต่นั่นมักคือสัญญาณจากจักรวาลที่อยากบอกกับสายนี้ค่ะ สายที่ ห้า ค่ะ Will Power จุดเด่นของสายนี้พอได้ยินสัญญาณแล้วจะลงมือผลักไปข้างหน้าอย่างแรงทำให้เกิดผลจริงได้เร็ว แต่จุดที่ท้าทายค่ะ มักไม่ได้ยินเสียงสัญญาณตอนแรก เพราะใจนั้นยุ่งอยู่กับการผลักมากเกินไป ในการฟังต้องหัดหยุดก่อน แล้วถามว่านี่คือเสียงจักรวาลหรือแค่แรงผลักของฉันเอง สายที่ หก ค่ะ Transformation จุดเด่น มักจะได้ยินสัญญาณที่มาพร้อมกับแรงเปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น วิกฤต ปัญหา หรือจุดหักเหค่ะ ตัวจุดท้าทาย ถ้าไม่มั่นใจ อาจตีความว่าเป็นโชคร้ายแทนที่จะเห็นว่าเป็นสัญญาณเปลี่ยนเส้นทาง ในการฟัง ฟังในช่วงเปลี่ยนแปลง วิกฤตคือจังหวะที่จักรวาลนั้นกระซิบแรงที่สุดค่ะ สายสุดท้ายค่ะคือสายไมล์จุดเด่นของสายนี้มักจะถอดรหัสเสียงจักรวาลออกมาเป็นเหตุผล ตรรกะ และระบบคิดที่อธิบายได้ จุดท้าทาย มักมองข้ามสัญญาณที่อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลชัดๆ เพราะรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผล ในการฟังสำหรับสายนี้ให้ลองเชื่อในสัญชาตญาณหรือความรู้สึกแรกก่อน แล้วค่อยใช้เหตุผลมาตรวจสอบทีหลัง ไม่จำเป็นต้องรอเหตุผลทุกครั้งถึงจะเชื่อ จักรวาลกระซิบเบาๆกับทุกคน แต่ละสายพลังจึงมีเครื่องมือในการฟังที่ต่างกัน สังเกตไหมคะ บางสายฟังผ่านความรู้สึกอย่างเช่น Heart แล้วก็ Subconscious บางสายฟังผ่านเหตุการณ์บังเอิญและโอกาส เช่น Fortune Cosmic Flow แต่บางสายนั้นจะฟังผ่านแรงผลัก แล้วก็แรงเปลี่ยน Will Power แล้วก็ Transformation และบางสายนั้นฟังผ่านการตีความเป็นเหตุผล หรือสายไมค์ค่ะ Manifest ไม่ใช่การส่งเสียงขออย่างเดียว แต่คือบทสนทนากับจักรวาล คุณส่งพลังออกไป จักรวาลตอบกลับด้วยสัญญาณเล็กๆ และถ้าใจของคุณเงียบพอ คุณจะได้ยินเสียงนั้นชัดเจนพอที่จะเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิตได้ จักรวาลไม่เคยตะโกนเรียกคุณ เพราะมันไม่จำเป็นต้องตะโกน วิญญาณต้นทางของคุณรู้เส้นทางอยู่แล้ว และมันส่งสัญญาณผ่านจักรวาลให้คุณค่อยๆฟัง เสียงเบาที่ชัดที่สุดคือเสียงที่ตรงกับรหัสวิญญาณต้นทางของคุณ ไม่ใช่เสียงจากความอยากชั่วคราว ไม่ใช่เสียงจากความกลัว แต่คือเสียงที่ทำให้คุณรู้สึก อ๋อ นี่แหละ ใช่จริงๆ เมื่อคุณเริ่มฟังเสียงนี้ คุณจะไม่หลงไปกับเสียงดังภายนอกอีกต่อไป เพราะคุณจะได้ยินเสียงข้างในที่สอดรับกับจักรวาลอย่างสมบูรณ์ เพราะแท้จริงแล้ว เสียงที่จักรวาลส่งมาไม่ได้อยู่ไกลจากคุณเลย มันคือเสียงของวิญญาณต้นทางที่สะท้อนออกมาผ่านเหตุการณ์ ผ่านคน ผ่านความบังเอิญเล็กๆ เสียงที่เบาแต่ชัดพอที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้ทั้งเส้น และนี่คือหัวใจของการ Manifest มันไม่ใช่การขอเพื่อให้ได้สิ่งใหม่มาใส่ชีวิต แต่มันคือการฟังเสียงเบาๆ ที่พาคุณกลับไปตรงกับเส้นทางที่วิญญาณเลือกไว้ตั้งแต่แรก แล้ววันนี้คุณกำลังไล่ตามเสียงดังของความอยาก หรือคุณได้เริ่มฟังเสียงเบาที่วิญญาณต้นทางกระซิบอยู่แล้ว Astro Manifestation ดาวเคียงฝัน Feel Wisdom มุมมองที่ค่อยๆปรับจนพลังของคุณสอดรับกับเส้นทางที่ใช่ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนเล็กน้อยก็เปลี่ยนเส้นทางทั้งเส้นได้ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ